ขับรถเข้ากรุงเทพขับตรงมาเรื่อยๆ จนถึงม.ธรรมศาสตร์อยู่ทางขวามือ อันนี้เส้นพหลโยธินก็ตรงต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ม.ธรรมศาสตร์อยู่ขวามือ แล้วก็ตรงต่อ ไปเรื่อย ตรงมาเรื่อยๆ เลยประตูธรรมศาสตร์ประตูแรกฝั่งพหลโยธินมาแล้ว จะถึง ประตูของศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์ จะเห็นป้ายอยู่ทางขวามือ เข้าทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็มีประตูเข้าอีกประตูหนึ่ง อันนี้อยู่ติดฝั่งพหลโยธิน แต่ว่าต้องไปกลับรถมา เป็นอีกทางหนึ่งไม่ต้องไปทางเชียงรากก็ได้ แล้วก็ตรงต่อไปเรื่อยๆก่อน ต้องไปกลับรถ ธรรมศาสตร์อยู่ขวามือ ตรงไปกลับรถ ที่กลับรถจะอยู่เลยม.กรุงเทพไปนิดนึง นิดเดียวเลย ผ่านหน้าม.กรุงเทพไปนิดนึง ตรงไปเรื่อยๆ จะผ่านทางต่างระดับที่ข้ามไป อำเภอคลองหลวงก็ลอดไปเลย ตรงไปเรื่อยๆ พอตรงมาเรื่อยๆ จะถึง สะพานลอย ที่มีซุ้มบ้านทรงไทย น่าจะเป็นสะพานนี้ ที่พูดถึง ก็ตรงต่อลอดสะพานไป ตรงไปเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆ จะเจอป้ายบอกว่าอีก1 กิโลเมตร ถึงสะพานกลับรถ ก็ตรงต่อไป ขับตรงต่อไป ตรงมาเรื่อยๆ ผ่านซ้ายมือเป็นคลังเก็บสินค้าของ SCG ไหม ข้างหน้าเป็นป้ายบอกทางออก จะออกตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงต่อไปอีกหน่อยก็ได้ เราตรงไปแล้วกัน ยังไม่ออก ตรงมาเรื่อยๆ จนถึงศูนย์อะไหล่รังสิต อันนี้เชียงกง ศูนย์อะไหล่รังสิต ตรงไป จะผ่าน โรงพยาบาล อะไรนะ ภัทรธนบุรี ซ้ายมือ มีป้ายบอกว่า ทางออกสะพานกลับรถ ไปม.ธรรมศาสตร์และม.กรุงเทพ หมายความว่าจะไปม.ธรรมศาสตร์ม.กรุงเทพ ออกทางกลับรถนี้ ก็ตรงต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นศาลาซุ้มทรงไทยเหมือนกัน แต่ว่าหันหน้าไปทางฝั่งนู้น มองจากฝั่งนี้จะไม่เห็น ป้ายหันไปทางฝั่ง ทิศใต้ ตรงต่อมาเรื่อยๆ ทางออกอยู่ตรงไหน เตรียมชิดซ้าย เห็นป้ายเชียงกง ตรงมาเรื่อยๆ เห็นป้ายเชียงกงอยู่ทางซ้ายมือ ก็เตรียมชิดซ้าย ผ่านกุริโกะ อันนี้จะเป็นทางออกทางคู่ขนาน ก็ออกไปเลย ออกทางคู่ขนานไปเลย ก็จะมาอยู่ทางคู่ขนานของพหลโยธินแทน ผ่านหน้าบริษัทกุริโกะ ตรงต่อมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆ ผ่านเมกะโฮมอยู่ซ้ายมือ ตรงไปเรื่อยๆ ไม่ตรงละ ตรงมาเรื่อยๆ จะเจอม.กรุงเทพอยู่ขวามือ จะผ่านสะพานลอยข้างหน้าที่ เขียนว่าม.กรุงเทพ มหาวิทยาลัยกรุงเทพก็อันนี้เส้นคู่ขนาน ก็ตรงต่อไปเรื่อยๆ พอผ่านสะพานลอยม.กรุงเทพมา ก็จะเจอป้าย บอกว่าเป็นสะพานกลับรถ ก็ตรงไปสะพานกลับรถเลย ขึ้นสะพานกลับรถ อันนี้ถึงคอสะพานกลับรถแล้ว ขึ้นสะพานกลับรถแล้ว เดี๋ยวจะไปฝั่งทางลงสะพาน ลงสะพานมาจะเป็นทางคู่ขนานพหลโยธิน ม.กรุงเทพอยู่ซ้ายมือ ตรงไปเรื่อยๆ สมมุติว่าจะเข้าจากประตูพหลโยธินไม่เข้าจากประตูเชียงรากก็ตรงไปเรื่อยๆเลย ผ่านม.กรุงเทพไป พอลงสะพานกลับรถมาตรงมาเรื่อยๆ จะเจอป้าย อันนี้ทางคู่ขนาน อันนี้ป้าย บอกว่าเบี่ยงซ้ายไปอำเภอคลองหลวงไปธรรมศาสตร์ อันนี้สำหรับเข้าประตูเชียงราก1 แต่เดี๋ยวเราจะยังไม่ไป เราจะไปเส้นพหล เราจะเข้าประตูทางพหล ก็ตรงต่อไปเรื่อยๆ อันนี้คือ ป้ายชี้ไปโรงพยาบาลสามโคก ข้างหน้านี่คือทางแยกไป เส้น ที่จะเข้าทางเชียงราก ได้ แต่ว่าเราเลือกไม่ไป ถ้าจะเข้าประตูเชียงรากต้องเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ แต่เราจะตรงไปพหล อันนี้นะคะ อันนี้เราไม่ออกซ้าย เราจะตรงไปพหล ป้ายจะบอกว่า อ่ะ มองไม่เห็น ไปตรงไปก่อนแล้วกัน ตรงไปเข้าประตูพหลโยธิน เข้าทางนี้น่าจะง่าย ไม่ต้องไปกลับรถเยอะ ในกรณีที่รถไม่ติดเส้นพหล เข้าประตูนี้ง่ายสุด อ้าว ไม่ใช่เบี่ยงเมื่อกี้หรอ หรือว่าเราเข้าใจผิด ตรงตรงตรง เราไม่ไปคลองหลวง เราจะไปพหล ซ้ายมือเป็นรั้วธรรมศาสตร์แล้ว ก็เตรียมชิดซ้ายเลย ประตูน่าจะอยู่แถวๆนี้ ใกล้ถึงหรือยัง ไปต่อไม่ได้ ซ้ายมือเป็นรั้วของมอธรรมศาสตร์แล้ว ตรงต่อไปอีกนิดนึง หาประตูแรก อันนี้ถนนพหลโยธิน ฝั่งขึ้นเหนือ ธรรมศาสตร์อยู่ซ้ายมือ เจอป้าย เลยป้าย เอาใหม่ใหม่ย้อนไปนิดนึง อันนี้เจอแล้ว เจอป้ายศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต ตรงไป ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตซ้ายมือตรงไป อันนี้น่าจะเป็นประตูแรก ถัดจากป้ายก็น่าจะเป็นประตูทางเข้าแล้ว นี่เจอประตูแล้ว จากทางเข้าศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตฝั่งพหลโยธินเมื่อกี้นี้ ทางเข้ามีป้ายอยู่ว่าเป็นศูนย์ประชุม เข้าไป ปกติเข้าไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีก็จะถึงหอประชุม แต่ว่า พอเข้าไปแล้วทางซ้ายปิด คิดว่าต้องวันมีประชุมถึงจะเปิดให้เข้า ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลย แต่ตอนนี้มันปิด ก็เข้ามาทางนี้แล้วก็บอกรปภ.ว่าจะไปศูนย์ประชุม ก็น่าจะได้ อันนี้จะเป็นทางเลือกเข้าทางประตูเชียงราก1เชียงราก2อยู่ฝั่งเดียวกัน ก็พอลงสะพานกลับรถมาขับผ่านม.กรุงเทพผ่านมาเรื่อยๆ ก็จะถึงหน้าหมู่บ้าน เมื่อกี้นี้ก็ผ่านแกนปาร์ค ก็ตรงไปก็จะเป็นสะพานลอยที่มี บ้านทรงไทย ก็ตรงต่อไปเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆจะเจอป้ายนี้ ที่บอกว่าเบี่ยงซ้ายไปปทุม เราจะเบี่ยงซ้ายไปปทุม ก็เตรียมชิดซ้ายเลยเข้าเลนซ้าย ตรงนี้ เขาจะบอกว่า เส้นกลับรถกรุงเทพ เนี่ยแหละ เราจะเข้าเส้นนี้เลย วนไปเรื่อยๆ ตรงไป เข้าเส้นนี้มาเรื่อยๆ จนถึงถนนใหญ่ ยังไม่ถึง นี่ก็คือ เนี่ยเข้ามาถนนใหญ่แล้ว เบี่ยงเข้าถนนใหญ่มา เส้น3214เหรอ ขวามือก็คือ อันนี้ยังไม่ถึงม.ธรรมศาสตร์ หรือว่าถึงแล้ว ขวามือคือม.ธรรมศาสตร์ แต่ว่าข้างหน้าเหมือนจะเป็นหอพักเอกชน ก็ตรงต่อไปเรื่อยๆก่อน ต้องไปกลับรถ นี่นะ ตรงมาเรื่อยๆ ให้เห็นม.ธรรมศาสตร์ชัดๆกัน ตรงนี้เป็น อาคารพาณิชย์หอพักเอกชนหมดเลย ตรง มาเรื่อยๆ อันนี้สะพานลอย ก็ยังไม่ใช่ ก็ตรงต่อไปอีก ถึงแล้ว ขวามือเป็นม.ธรรมศาสตร์ เราจะเข้าประตูเชียงราก1เชียงราก2ต้องไปกลับรถมาก่อน ก็ตรงต่อไปเรื่อยๆ พอตรงมาเรื่อยๆ จะเจอที่มันเหมือนห้าง ตรงมาห้างสีแดงๆอยู่ซ้ายมือจะมีป้าย เขียนว่า อีก500เมตรกลับรถม.ธรรมศาสตร์ ก็ชิดซ้าย ชิดซ้ายไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ เพื่อไปกลับรถ จะเป็นกลับรถแบบ ลอดใต้สะพาน อันนี้ก็อยู่ประมาณเลนกลางๆมา เลนกลาง อันนี้หน้าหอพักสีเทาๆส้ม สีเทาขอบส้ม อยู่เลนกลางมาตลอด แล้วมันจะมีทางแยก ทางแยกนี้ให้ออกซ้าย ออกซ้ายเสร็จแล้วชิดขวา เพื่อไปกลับรถ จะอยู่ตรงกลาง กลับรถลอดใต้สะพานเลย กลับรถมาเดี๋ยวเราจะไปออกฝั่งนู้น อันนี้คือเข้ามากลับรถแล้ว นี่ก็คือกลับรถ อันนี้คือทางกลับรถนะ กลับรถใต้สะพาน กลับรถออกมาแล้วก็ตรงออกมาเรื่อยๆ ถึงถนนใหญ่ ยังไม่ถึงดี จะถึงแล้ว ออกถนนใหญ่แล้วก็ชิดขวา เอ้ย ชิดซ้ายเลย ออกถนนใหญ่มาแล้วก็ชิดซ้ายมาเรื่อยๆ จะเห็นห้างสีแดงๆ เมื่อกี้นี้อยู่ทางขวามือ ก็ตรงต่อไป ธรรมศาสตร์จะอยู่ทางซ้ายมือ ชิดซ้ายเลย เพราะประตูธรรมศาสตร์จะอยู่ถนนเส้นใน อันนี้ก็คือทางเข้าประตู ออกจากทางกลับรถใต้สะพานมา ชิดซ้าย ตรงไปเรื่อยๆ ผ่านปั๊มปตท. เลยปั๊มปตท.มามีทางเข้าไปสระว่ายน้ำของม.ธรรมศาสตร์ เราไม่เข้าประตูนี้ ตรงต่อไปอีก ตรงไปจนกว่าจะเจอ ตรงมาเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอป้ายของม.ธรรมศาสตร์ อันนี้คือป้ายม.ธรรมศาสตร์ ถัดจากป้ายไปประตูแรกจะเป็นประตูเชียงราก 1 คิดว่าต้องเข้าประตูนี้เลย เพราะว่าเลยไปไม่มีประตูเข้าแล้ว เข้าประตูนี้ ประตูนี้คือประตูเชียงราก 1 ประตูเชียงราก 1 เข้าไปแล้วก็ค่อยไปหาหอประชุมเอาข้างใน เพราะว่าถัดจากประตูนี้ไปไม่มีทางเข้าแล้ว